สวัสดีครับ The Speed หัวไหนชาร์จไวกว่าฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้มาดูกันครับ หัว Hoco 3 Port 5 แอมป์กับหัว Fast charge ที่ติดมากับเครื่อง ว่าหัวไหนชาร์จได้ไวกว่า มาทดลองดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่หัว Fast charge ที่ติดมากับเครื่อง ใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะเต็ม มาดูเลยนะครับ เสียบไปแล้ว หัว Fast charge ที่ติดมากับเครื่องใช้เวลา 1 ชั่วโมง 38 นาที ถึงจะชาร์จเต็มนะครับ มาดูในส่วนของหัว Hoco 5 แอมป์กันบ้างนะครับ มี 3 รู เสียบรูบนก่อนนะครับ รูบนจะใช้เวลาเท่าไหร่มาติดตามดูกันครับ ใช้เวลาในการชาร์จ 6 ชั่วโมง 58 นาที ถึงจะเต็มนะครับ ใช้เวลานานมาก
Oh no!
มาดูรูที่ 2 กันนะครับ รูที่ 2 เสียบเข้าไปแล้ว ใช้เวลาในการชาร์จกี่นาทีมาดูกันครับ ใช้เวลาในการชาร์จ 2 ชั่วโมง 29 นาทีนะครับ มาดูรูที่ 3 ของหัว Hoco นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 29 นาทีเช่นกันนะครับ สรุปได้ว่าหัว Fast charge ชาร์จเร็วกว่าหัว Hoco นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกหัวชาร์จได้ตามใจชอบนะครับ ถ้าใครชอบชาร์จแบบเร็วๆ ก็ใช้หัวชาร์จแบบ Fast charge ที่ติดมากับเครื่องนะครับ แต่ถ้าใครที่มีเครื่องหลายเครื่องชาร์จได้ครั้งละหลายๆเครื่อง ก็เลือกหัวชาร์จที่เป็น Hoco มี 3 พอร์ตให้เสียบนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ